เคยแค่จะประจานแต่ยังไม่ได้ทำอะครับ ก็แค่คนที่เราวันไนท์แค่นั้น แค่รู้สึกว่า ก็ครั้งหนึ่งเราเคยมีน้องคนนี้ก็แค่ถ่ายเก็บไว้ดู
จากกรณีข่าวเช้าพระเอกละครคุณธรรมลวงสาวถ่ายคลิปแบล็กเมล์ขู่รีดเงินนะคะ อึ้งทำมาเป็นร้อยลายนะคะ เจ้าตัวบอกว่าถ่ายไว้เฉยๆเก็บเอาไว้ดู ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.ได้เข้าจับกุมนายจักรพันธ์คำทัศน์หรือมอสอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ พระเอกคลิปสั้นละครคุณธรรม ในข้อหากระทำการรีดทรัพย์และข่มใจผู้อื่น หลังจากที่มีผู้เสียหายรายหนึ่งค่ะ เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.สายไหม ระบุว่าถูกมอสนะคะ ส่งคลิปลับขณะที่ตัวเองมีเพศสัมพันธ์กับผู้เสียหาย เพื่อบีบบังคับให้ผู้เสียหายโอนเงิน หนึ่งแสน บาท หลังจากที่มอสเข้ามาตีสนิทแล้วความสัมพันธ์เริ่มพัฒนาก่อตัว จึงได้หลอกยืมเงินหลายครั้งนะคะ มากที่สุดคือครั้งละ หนึ่งแสน บาท หลังผู้เสียหายค่ะ เห็นคลิปของตนเองเกิดความวิตกกังวลนอนไม่หลับไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้ เพราะหากคลิปนี้หลุดไปแล้วชีวิตจะพังทลายลงทันที จึงได้ตัดสินใจเข้าแจ้งความกระทั่งตำรวจสืบนครบาลรวบรวมหลักฐานก่อนขออนุญาตศาลออกหมายจับค่ะ ทางด้านของมอสเองก็ได้รับสารภาพว่ามีอาชีพเป็นนักแสดงละครคุณธรรม ซึ่งเป็นวิดีโอคลิปสั้นนะคะที่ได้รับความนิยมในโซเชียล แต่อีกด้านหนึ่งก็มีรสนิยมส่วนตัวที่ชอบการมีเพศสัมพันธ์นะคะกับผู้หญิงแบบไม่ผูกมัด หรือวันไนท์สแตนด์นั่นเอง แล้วแอบถ่ายคลิปเอาไว้ทำมาแล้วนะคะนับร้อยรายค่ะท่านผู้ชม โดยจะเก็บไว้บนโทรศัพท์มือถืออ้างว่าถ่ายเอาไว้เยอะเก็บไว้ดูเอง ไม่ได้เผยแพร่ที่ไหน ส่วนคดีที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายนั้นเกิดจากที่นายมอสค่ะ มีเพศสัมพันธ์แล้วแอบถ่ายคลิปเอาไว้โดยที่ฝ่ายหญิงไม่รู้ตัว ต่อมาได้ยืมเงินผู้เสียหาย ห้าหมื่น แล้วไม่มีเงินคืน จึงได้ใช้คลิปดังกล่าวนะคะข่มขู่ผู้เสียหาย ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทางต้นสังกัดลงดาบแล้ว สั่งปลดฟ้าผ่านะคะ โดยเพจดอยแม่สลองค่ะ ได้มีการออกแถลงเลิกจ้างมอสจักรพันธ์นะคะ เป็นพระเอกละครคุณธรรมระบุข้อความว่าเนื่องโดยตามที่หลายสำนักข่าวได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของนายจักรพันธ์คำทัศน์ส่งผลให้เป็นที่พูดถึงกันแพร่หลาย ทางด้านบริษัทดอยแม่สลองสื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บริษัทไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วยกับการกระทำของบุคคลดังกล่าว ซึ่งเป็นพฤติกรรมส่วนตัว โดยทางบริษัทได้ดำเนินการเลิกจ้างนายจักรพันธ์คำทัศน์ซึ่งเป็นนักแสดงอิสระเนื่องจากเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีของสังคม และทางบริษัทรู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสุดซึ้ง จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน ลงนามนายพรพจน์เจริญทั้งศิลปาชีพกรรมการบริษัทค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องนี้ทาง TOP DARA ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายทุกท่านด้วย และขอให้ทุกคนได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ